เดี๋ยวมึงนะสองเลยทุนแปดหมื่นอยู่นี่ครับอยู่ห้องออนไลน์นะซับขั้นต่ำก็สิบบาทคูณไปสองร้อย กูยิงหมื่นหนึ่งไม่ไม่แตกเลย เออเจ๋งเลย
หยุดนะ
ทุนแปดหมื่นสองใช่ไหม
โอ้ไม่นะ
โอ้โห เจ๋งไปเลย สองร้อยเหมือนเดิมนะ
อะไรที่สุดกับองค์ราชา
หนึ่งหมื่นห้า สวย
อะไรที่สุดกับองค์ราชา
หมื่นสี่พันมา หกพันหกพันหกพันมาหกพันมา
อะไรที่สุดกับองค์ราชา
เออหกพันมา
อะไรที่สุดกับองค์ราชาราชา
โอ้โหพันรัวพอแล้วครับเพื่อนๆ สามหมื่นห้าพันหนึ่ง กินหก หกพันพอไอ้แม่ย้อยแม่งยิงนัดเยอะๆไม่แตก เจ็ดพันแปด สองพันแรก ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะใช่ใช่ สามหมื่นห้ายิงมังกรเลยน้ำละร้อยพอ เปิดประเดิมเปิดประเดิมพามพามพาม เปิดประเดิม เปิดประตู เปิดประตู เปิดแค่หมื่นเดียวนะ เพิ่มไปสองร้อย ไอ้จ้าตัวคันแรกเลยนะ อืม
เจ้า ได้รับของอะไรที่สุดกับองค์ราชา
ไอ้ยาแม่งมาเล็กๆนึกว่าจะมาเว้ย คือห้าสิบนัดสุดท้ายนะจริงๆนะ โอ้ยยี่สิบสี่นัดครับบอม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  เนี่ยแม่งมาแบบนี้แม่งโดนหลอกชัดเลย โอ้ย ไป ก็เจอกันใหม่รอบหน้าแล้วกันเจอกูแน่